ตัวนี้ option หูเป็น auto lock เหมือนเดิม เขย่าแล้วไม่โคลงเคงนะครับ auto lock เปิดมาแล้วนะครับ สามารถที่จะทำเหยื่อทำอะไรได้ ตรงนี้ขนานกับพื้นเลยครับวันนี้น้าไทยมากับกล่องมีเบาจากทางค่าย Pro Hunter นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้จะเป็น VS 705 สีใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมานะ ก็จะมีตั้งแต่สีแดงเชอรี่นะครับ สีเหลืองเลมอนวันนี้ เหมาะเลยเหลืองเลมอน เห็นตั้งแต่ 300 ลีแรกเลยนะครับ น่าใช้มาก แล้วก็มีตัวนี้เลยครับ 705 นะครับ สีน้ำเงิน ขาวน้ำเงินตัวนี้ก็สวยสุภาพนะครับ น่าใช้ มาพร้อมประกันเหมือนเดิมนะครับ Lifetime Warranty นะครับ อะไหล่ชำรุดนะครับ เอาไปนั่งแล้วหักหรืออะไรเงี้ย สามารถแจ้งรับประกันได้ แล้วก็ตัวกล่องมีเบาก็ยังมีสีเดิมที่ขายดีนะครับ ก็จะเป็น MB นะครับ 705 ก็จะมีตั้งแต่สีเหลือง สีเขียวนะครับ เขียวมิ้นท์เขียวสาหร่าย แล้วก็สีม่วงนะครับ ม่วงตัวนี้ขายดีมาก ชมรมเบเบดนะครับ ชอบ ไม่รู้ว่าทำไมนะไอ้จริงๆมันเป็นกล่องที่ใส่พวกตกปลาก็ได้ทามิยาก็ได้ หรือเบเบดก็ได้นะครับ ตอนนี้กระแส ลูกค้าที่เล่นเบเบดนะครับ เอาไปซื้อใส่กันมาก เพราะว่ามันใส่พวกตัวที่ขวดน้ำได้เวลาเล่นเบเบดนะครับ แล้วก็ใส่ที่ปักคันได้อ่ะเดี๋ยวมาพูดในของ part ตกปลากันก่อน ตัวนี้นะครับก็จะเป็น 705 ใบเล็กกระทัดรัดราคาถูกนะครับ 599 บาท ตัวกล่องนะครับ แข็งแรงทนทาน สามารถใส่เหยื่อนะครับ ด้านบนได้แบบนี้ มีตัวกั้นช่องนะครับมาให้แบบนี้ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้ option หูเป็น auto lock เหมือนเดิม เขย่าแล้วไม่โคลงเคงนะครับ auto lock แล้วก็ตัวกล่องนะครับเป็น table เหมือนเดิมนี่ เปิดมาแล้วนะครับ สามารถที่จะทำเหยื่อทำอะไรได้ ตรงนี้ขนานกับพื้นเลย มีตัวโฟมนะครับ ตัวใหญ่ไว้ให้โฟมตัวใหญ่นะครับ ข้อดีก็คือเอาไว้ใส่พวกเหยื่อที่เป็น 3 ทางนะครับ หรือตัวเบ็ดได้ micro jig นะครับ เหยื่อปลั๊กเล็ก ๆ ได้เหมือนกัน โฟมยางนะครับมันก็จะเป็นช่องสล็อตไว้แบบนี้ แบ่งเป็น 2 ฝั่งเลยชัดเจน สวยเลยครับ แล้วก็เวลาใช้นะแกะด้านนี้ออกก่อน แล้วก็ติด กับตัวกล่องฝากล่องได้เลยครับ แบบนี้ ด้านในก็จะมีตัวพวกอันนี้มาให้ จะมีตัวยางรองขานะครับ 3M 4 ชิ้น อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ติดด้านขาแต่ละฝั่งนะครับ 3M ตัวนี้กันลื่นนะครับ เวลาลงเรือหรือไปตกปลานะครับ แล้วก็มีตัวกั้นใหญ่ 2 ชิ้น แบ่งช่องได้แบบนี้เลย กั้นนะครับช่องเล็กช่องใหญ่ได้ แล้วแต่เราใช้งาน แต่ส่วนใหญ่ก็จะกั้นอยู่ประมาณนี้เท่าๆกัน 3 ช่อง มีตัวกั้นตรงฝาให้นะครับ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ชิ้น ตัวกั้นฝานะครับ เวลาใช้ใช้ด้านในฝาแบบนี้ปึ๊บ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวสันเขานะครับ สังเกตตรงสันเขามันจะมี 2 ฝั่ง ฝั่งที่มีสันกับไม่มีสันนะครับ เอาตัวมีสันไว้ตรงขอบ นี่เลย ปึ๊บ แล้วก็เอาตัวสันชนสันนะครับ มันจะแข็งแรงมาก นี่สันชนกับสันตรงนี้ปึ๊บ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ 6 ชิ้นให้มาเยอะมากเลยนะ ถ้าเป็นบางค่ายนี่ให้มาแค่ 4 ชิ้นเอง เลือกใส่ได้นะครับ ตามที่เราชอบ นี่เลย แบ่งช่องช่องเล็กๆ บางช่องอาจจะใส่เป็นพวก ตะกั่วเท็กซัสก็ได้แบบนี้ครับ ใส่ปลายางก็ได้ ใส่ตัวเบ็ดก็ได้ ใส่เหยื่อก็ได้นะครับ หนอนยางก็ได้ ไซส์กำลังดีใส่ปลายาง3นิ้วสบายๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง 705 นะครับ ข้างบนก็จะเป็นสีเดิม สีสี สีนี้ขายดีมากสีม่วง อย่างที่ได้บอกชมรมเบเบดทาเมย่าชอบมากตัวนี้ แล้วก็สีใหม่ครับ 3 สี ก็จะมีตั้งแต่สีฟ้า สีเหลือง สีเชอร์รี่นะครับ ชอบสีไหนจัดสีนั้นนะครับ มีประกันด้วย 599 เอง ขอบคุณครับ